ตอนเช้าทุกครั้งที่ตื่นเนี่ยมักจะเกิดขึ้นคือพี่จะปวดไหล่ มันติดขัดไปหมดตั้งแต่ที่เขาพูดว่าคอบ่าไหล่ มันเหมือนมันตึง
ค่ะ
มันเหมือนมันไม่ มันไม่ผ่อนคลาย มันไม่รีแลกซ์ การนอนต้องนอนอย่างมีคุณภาพที่สุด มีคนส่งหมอนตัวนี้ Delicia Latex มาให้พี่ลอง
อา
อันนี้เนี่ยทำมาจากยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะมีคลื่นแบบนี้ จะเห็นว่าเห็นไหมคะ
อืม
ด้านหนึ่งสูง ด้านหนึ่งต่ำ มันจะเป็นลอน มีเพื่ออะไร
ค่ะ
อย่างที่พี่บอกค่ะ คือรับกระดูกต้นคอ ซึ่งมันจะเป๊ะมาก นี่ปุ่มหนามนวด ถามว่าเขามีเพื่ออะไร
อืม
เขาจะเป็นปุ่มนุ่มๆแบบนี้นะคะ เป็นหนามนุ่มๆ
ค่ะ
เพื่อเวลาที่คุณนอน แล้วคุณพลิกตัวทั้งคืนเนี่ย มันจะเหมือนมีมือเล็กๆนะคะ
อา
คอยนวดศีรษะเราสบายผ่อนคลายมากๆ และที่สำคัญคือตื่นมาบางคนเนี่ยหัวแฉะเลยนะทั้งๆที่เปิดแอร์นะคะ
อืม อา
เพราะว่าหมอนของคุณเนี่ยอมความร้อนจากศีรษะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ให้ดูนี่รูระบายอากาศ พี่จะบอกเลยว่าเป็นความสุขสงบและผ่อนคลายที่คุณหาได้ในทุกคืนนะคะ และที่สำคัญคือหมอนใบนี้นะคะ กระจายน้ำหนักทั่วหมอนเขามีการเทส เอาลูกตุ้มน้ำหนัก เจ็ดกิโลโยนลงไปดูสิคะ
อืม
หมอนที่ดีควรทำให้เรานอนในความสูงที่ถูกต้อง และนอนได้หลายท่าค่ะ ซึ่งเวลาปวดคอนะคะ อาจจะต้องใช้หมอนสูงต่ำในท่าทางที่ต่างกันออกไปค่ะ เพื่อแก้อาการปวดคอบ่าไหล่นั่นเอง
คือมันรู้สึกนอนแล้วมันสบาย มันไม่มีส่วนไหนที่เรารู้สึกแบบต้องแบบเอ้ย
อืม ค่ะ
เกร็งเอาไว้เนี่ยมันแนบอย่างเงี้ยค่ะ
พอดี พอดีกับสรีระเราเลยด้วยรูปทรง
ใช่แบบสบายมาก
แนะนำเลยค่ะ เดลิเซียเอาอยู่จริงๆค่ะ
ครอบครัวเราเลือกหมอนยางพาราเดลิ
ครอบครัวเราเลือกหมอนยางพาราเดลิเซีย
ไม่แปลกใจเลยครับทำไมเป็นหมอนยางพาราที่นักกายภาพแนะนำจริงๆครับ
DeliciaLatex หมอนลดปวดคอ หลับสบายคลายเส้น อยากหายปวดคอ บ่า ไหล่ โทรเลย หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์ at ดี ซี แอล หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด